I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ วิบากกรรมหงส์แดง ในปี 2020 นะครับถือว่าเป็นปีที่ดีของหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจากพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอบครองได้สำเร็จและจากรอคอยแชมป์ลีกสูงสุดมานานกว่า 30 ปี แต่ก็กลายเป็นปีที่มหาซวยภายในปีเดียวกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลวางแผนป้องกันแชมป์ปีนี้เอาไว้ให้ได้อีกสมัยนะครับซึ่งก็ดูแล้วไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่โดยขุมกำลังที่อยู่กันครบเหมือนเดิม แถมนักเตะแต่ละคนก็อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มแบบสุดๆเล่นแย่แค่ไหนก็ยังสามารถคว้าแชมป์มาครอบครองได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอช่วงซัมเมอร์ก็ยังเสริมทัพอย่างสุดแกร่งได้อีกทั้งติโก้อาคันตรากองกลางจอมเทคนิคดีกรีทีมชาติสเปนและดิโอโก้โจต้ากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสมาร่วมทีมได้สำเร็จ เรียกได้ว่าการมาของทั้งคู่เสริมความแข็งแกร่งให้กับหงส์แดงในแน่นเปรี้ยนะครับแม้ว่าบรรดาคู่แข่งต่อสู้แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างสิงห์บลูเชลซีและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เริ่มเสริมทัพมากแค่ไหนแต่ก็ดูแล้วคงจะยากที่จะล้มหงส์แดงลิเวอร์พูลลงได้ในซีซั่นนี้นะครับ ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามด้วยการเก็บชัยชนะรวด3นัดหลังจากนั้นเขาลางร้ายก็เริ่มปรากฏเมื่อตัวหลักๆเริ่มมีอาการบาดเจ็บและติดเชื้อโควิด -19 ไปบ้างไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลเชอร์นันเชกิลี่มิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์หรือแม้แต่กระทั่งเตโกอาคันตราก็ได้รับเชื้อมรณะเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นหงส์แดงยังมีปัญหาในแนวรับที่ขาดแคลนโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่หลังจากปล่อยตัวเดยัน โรบเดนให้ย้ายไปเล่นในลีกรัสเซียแล้วก็ทำให้เหลือเพียงแค่เวอร์กีฟานไดส์โจโกเมสและโจเอลมาติปเท่านั้นแถมยังมีฟาบิโยกองกลางตัวรับที่รับบทบาทปะกลังตัวกลางได้แบบสแตนบายจริงๆแล้วเซนเตอร์ฮาล์ฟ3คนคอยหมุนเวียนบวกกับตัวเสริมอีกหนึ่งก็เพียงพอแล้วแต่ความซวยปรากฏเมื่อมาติปมีอาการบาดเจ็บโจโกเมสฟิตบ้างไม่ฟิตบ้างทำให้ต้องใช้ฟันได้ยืนคู่กับฟาบิโยโดยทั้งคู่ก็ทำได้ดี แต่รางร้ายเริ่มปรากฏในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 เมื่อเวอร์กิลฟานไดส์ปากกลังตัวเก่งโดนจอร์แดนฟิตฟอร์ดจำนึกทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันพุ่งเข้าเสียบสกัดที่หัวเข่าเต็มๆจนต้องพักยาว หลังจากนั้นไม่นานฟามิโยมิดฟิลด์สารประโยชน์ที่รับบทเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นก็มาเจ็บอีกรายต่อด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาที่เดี้ยงไปอีกรายและรายล่าสุดก็ต้องมาเสียโจโกเมสปากกลังทีมชาติอังกฤษไปอีกรายต้องผ่าตัดพักยาว ทำให้ในตอนนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมันเหลือเซนเตอร์ฮาล์ฟในทีมเพียงแค่โจเอลมาติปเท่านั้นแถมยังบาดเจ็บอดๆแอดๆอีกต่างหาก ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็ดึงดาวรุ่งสองรายขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นนาธาเนียลฟิลิป ลิสวิลเลียมแม้ว่าที่ผ่านมายังไม่มีความผิดพลาดแบบจะแจ้งให้เห็นนะครับแต่ถ้าโดนเกมหนักๆเข้าไปเป็นแรงกดดันเยอะๆต้องรอดูว่าจะรับมือได้มากแค่ไหนเรียกได้ว่าแนวรับลิเวอร์พูลณตอนนี้ไม่ต่างจากคำว่าพิการ เกมล่าสุดโมฮาเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งทีมชาติอียิปต์ก็มาติดโควิด -19 ไปอีกรายน่าปวดหัวแทนเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับขุมกำลังที่มีอยู่แต่ก็มีปัญหามากนะตอนนี้ ก็ได้แต่ภาวนานะครับให้นักเตะแนวรับที่เหลืออยู่ที่กลับไปรับใช้ทีมชาติบ้านเกิดให้กลับมาแบบ 100% เต็มอย่าให้ได้มีใครเจ็บมากไปกว่านี้อีกเลยเพราะแค่นี้มันก็หนักหนาสาหัสพอสมควรแล้ว ซีซั่นนี้เป็นบทพิสูจน์ฝีไม้ลายมือของเจอร์เก้นคล็อปอย่างแท้จริงว่าจะผ่าขวากหนามที่ขวางทางจนพาหงส์แดงป้องกันแชมป์เอาไว้ได้หรือไม่นะครับ หงส์ลุ้นซาลาห์ได้เตะเลสเตอร์ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับมีความหวังซาลาห์ comeback เตะกับเลสเตอร์ซิตี้ในอาทิตย์นี้ถ้าหากผลตรวจโควิด -19 เป็นลบนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับลุ้นระทึกโมฮาเหม็ดซาลาห์กองหน้าทีมชาติอียิปต์มีโอกาสได้ลงสนามเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ 22 พฤศจิกายนนี้หากผลตรวจเชื้อโควิด -19 ในวันพฤหัสบดีนี้ออกมาเป็นลบ ซาลาห์ในวัย 28 ปีนะครับติดเชื้อระหว่างไปทำหน้าที่ทีมชาติอียิปต์เช่นเดียวกับโมฮาเหม็ดเอลเนนี่กองกลางเพื่อนร่วมทีมชาติจากอาร์เซนอลที่มีผลเป็นบวกเช่นเดียวกันนะครับกระนั้นแล้วแม้ยังอยู่ในช่วงกักตัวแต่ลิเวอร์พูลก็มีความหวังว่าจะได้ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ของทีมกลับคืนมานะครับ ฮอสซัมออสนีรมต.กระทรวงสาธารณสุขของอียิปต์นะครับที่เป็นคณะกรรมการโควิด -19 เปิดเผยว่าซาลาห์อยู่กับเอลสกูนัสเพื่อกักตัวให้แล้วเสร็จสิ้นและเขาก็จะได้รับการตรวจด้วยวิธี PCR นะครับในวันพฤหัสบดีนี้ซึ่งผมคาดว่าจะเป็นลบเพราะถึงณตอนนี้เขาก็ไม่มีอาการป่วยใดๆเลยและทำตามข้อแนะนำของแพทย์เราได้ติดต่อกับทางลิเวอร์พูลถึงการตรวจซาลาห์และเขาสามารถกลับอังกฤษได้หากผลตรวจครั้งต่อไปเป็นลบขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลก็ยังได้ลุ้นตัวจอร์แดนแฮนสันและแอนดี้โรเบร์ตสันที่ต่างเจ็บมาจากทีมชาติอังกฤษและสกอตแลนด์ตามลำดับโดยแฮนเดอร์สันถอนตัวจากทัพสิงโตคำรามอังกฤษไปแล้ว แต่สโมสรเชื่อว่าน่าจะฟิตทันส่วนโรเบร์ตสันดูเหมือนเจ็บไม่รุนแรงลิเวอร์พูลเหลือแค่โจเอลมาติปเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคนเดียวในทีมปัจจุบันในทีมชุดใหญ่นะครับหลังต้องเสียเวอร์กิลฟานไนส์โจโกเมสที่บาดเจ็บยาวรวมถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ต้องยาว 3-4 สัปดาห์ขณะที่ฟามิโญและติเอโก้บาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็จะมาพร้อมทันเวลานะครับหลังจากพักเบรกทีมชาติ ของดีเฮสกีเชียร์ลิเวอร์พูลกระชากตัวอาราบาเสริมหลัง แก้ปัญหาเรื่องแนวรับอีเมลเฮสกีนะครับระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลควรจะแก้ปัญหาเรื่องแนวรับด้วยการดึงดาบิดอาราบามาเสริมแกร่งให้ได้โดยบอกว่าดาวเตะทีมชาติออสเตรียมีคุณสมบัติที่ดีทุกอย่างแถมการได้แข้งระดับนี้มาร่วมทัพจะทำให้เหล่านักเตะเยาวชนมีความกระตือรือร้นสูงขึ้นด้วย อีเมลเฮสกีนะครับอดีตกองหน้าของสโมสรลิเวอร์พูลยอดสโมสรศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกระตุ้นให้หงส์แดงลิเวอร์พูลพยายามคว้าตัวดาวิดอาลาบาแนวรับสารพัดประโยชน์ของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมให้ได้หงส์แดงกำลังเจอกับปัญหาในตำแหน่งแนวรับอย่างหนักนะครับหลังจากที่เวอร์กิลฟานไดส์และโจโกเมส2เซนเตอร์แบ็กคนสำคัญต่างกันต้องได้รับบาดเจ็บและพักยาวทั้งคู่จนทำให้กองหลังอาชีพที่มีประสบการณ์สูงเหลือเพียงแค่โจเอลมาติปคนเดียวเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาตกเป็นข่าวกับปราการหลังหลายๆในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นอาลาบา ดาโย อุเปเมกาโนและคาลูดูคลิบลีเป็นต้น เฮสกี้เปิดเผยว่าคุณจะมีนักเตะที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายและวิงแบ็กซ้ายแถมเขาขยับมาเป็นกองกลางก็ยังได้ มันถือว่าคุณจะได้เจมส์มิลเนอร์เวอร์ชันหนุ่มกว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติตรงทุกข้อตามที่ทีมต้องการแถมยังเป็นคนที่ถือว่ามีคะแนนสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำอีก ถ้าคุณดูความสำเร็จที่เขาทำได้แล้วก็คุณจะเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงเขารู้ดีว่าจะต้องทำอะไรทีมถึงจะได้แชมป์นั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะมีอยู่ภายในทีมของคุณเพราะมันจะส่งผลดีถึงนักเตะอายุน้อยด้วย เนื่องจากพวกเขาก็อยากจะทำและประสบความสำเร็จในแบบเดียวกันนั่นเอง ก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่ก็อยากมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับก็มีเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนานะฮะเล็งอยู่นะครับ กล้าพอไหมอัลดริชนะเฮนโดควรเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเพื่อจับตายเจมี่วาร์ดี้ จอห์นอัลดริดนะครับตำนานข้างลิเวอร์พูลออกโรงแนะนำทีมรักของคุกว่าควรให้จอร์แดนแฮนเดอร์สันเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเพื่อจับตายเจมี่วาร์ดี้ในเกมดวลกับเลสเตอร์ซิตี้ในสัปดาห์นี้นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปฮะลิเวอร์พูลของพวกเราต้องเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ที่มีกองหน้าเก่งๆรวดเร็วอย่างเจมี่วาร์ดี้แถมเขาก็ยังอยู่ในช่วงความร้อนแรงสุดๆซะด้วยอัลโดกล่าวกับสกายสปอร์ตนะครับ ซึ่งจอห์นอัลดริดนี่ก็เป็นตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ชอบออกมาแสดงทัศนะหรือว่าความคิดเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ โดยเขาบอกว่าคำถามก็คือเจอร์เก้นคล็อปจะกล้าเสี่ยงใช้เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งมารับมือกับคู่ต่อสู้ระดับนี้จริงๆหรอผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นลองถอยเอาจอร์แดนแฮนสันลงไปยืนแทนได้ไหมหมายถึงจับคู่กับโจเอลมาติป ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะคลาสของเจมี่วาร์ดี้สูงกว่าที่เราดาวรุ่งไร้ประสบการณ์ที่จะต้านทานอยู่ฉะนั้นหากเราไม่อยากน้ำตาตกในภายหลังก็ควรเลือกใช้คนเก่าๆหรือระดับฝีเท้าที่ใกล้เคียงกันมารับมือจะดีกว่าฉะนั้นถ้าไม่เหลือใครอีกแล้วจริงๆแฮนเดอร์สันคือทางออกสุดท้ายที่ work อย่างชัดเจน ก็เป็นความคิดของตำนานนะฮะส่วนตัวแอดมินเองนะฮะก็ได้ยนโฉมมาแล้วนะครับสำหรับจอร์แดนแฮนสันในการเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะอันนี้ต้องแล้วแต่บอสแล้วกันนะครับว่าจะจัดทัพอย่างไรนะครับผมเองก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.